สวัสดีครับ ผมแบล็กวันนี้ผมจะมาสปอย Hunter x Hunter The Movie เนตรสีเพลิงกับจอมโจรเงามายานะครับ โดย Hunter x Hunter จะเป็นเรื่องราวของกรเด็กหนุ่มที่อายุ 12 ปี เขาได้มาเป็น hunter เพื่อที่ตามหาพ่อของตัวเอง และในช่วงที่สอบ hunter เขาก็ได้เจอกับเพื่อนคนสำคัญ นั่นก็คือคิรัว ซึ่งพวกเขาก็อายุเท่ากัน คิรัวได้อยู่ในตระกูลโซดิก ซึ่งเป็นตระกูลนักฆ่าระดับต้นๆของเรื่อง และก็ยังมีคุราปิก้า โดยคุราปิก้าก็ได้ออกตามตัวเหล่าจอมโจรเงามายา ที่ได้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คูซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเอง และก็เลโอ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 มีความฝันว่าเขาอยากเป็นหมอที่เก่งให้ได้ เนื้อเรื่องเปิดมาที่คิรัว เด็กหนุ่มที่มาจากตระกูลโซดิก ซึ่งเป็นตระกูลนักฆ่าลำดับต้นๆของเรื่อง เขาได้ยืนมองเด็กที่วิ่งเล่นกับเพื่อนด้วยกันอย่างสนุกสนาน โดยตั้งแต่เกิดมาคิรัวไม่มีเพื่อนเลยสักคน คิรัวคงคิดว่าเขาอยากมีแบบนั้นบ้าง อิลูมิซึ่งเป็นพี่ชายของคิรัวจู่ๆเขาก็ได้โผล่มา ก่อนที่จะบอกว่าเป้าหมายที่คิรัวจะต้องจัดการมาถึงแล้ว เขาบอกให้คิรัวลงไปจัดการ คิรัวก็ทำตามคำสั่งของพี่ก่อนที่จะลงไปจัดการคนพวกนั้น เขาจัดการคนพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย ซึ่งตอนนี้คิรัวก็อายุไม่กี่ขวบเองนะครับ เมื่อเสร็จภารกิจคิรัวก็ได้เดินออกจากสถานที่เกิดเหตุ ขณะที่เขากำลังเดินอยู่ ก็ได้มีลูกฟุตบอลของพวกเด็กตอนต้นเรื่องกระเด็นมา พวกเขาได้ขอให้คิรัวส่งบอลให้หน่อย ขณะที่คิรัวกำลังจะส่งคืนให้ อิลูมิพี่ชายของเขาก็ได้เดินมา ก่อนที่เขาจะบอกกับคิรัวว่าสำหรับนายไม่ต้องมีเพื่อนหรอก เพราะถ้าขืนมีไป เดี๋ยวก็โดนหักหลังเอาจนได้ เพราะถ้าเกิดเพื่อนไม่หักหลังนายขึ้นมา นายก็ต้องหักหลังเพื่อนอยู่ดี แล้วสักวันนายก็ต้องฆ่าเพื่อนคนนั้น พออิลูมิพูดเสร็จเขาก็ได้จัดการเด็กพวกนั้นทิ้ง ตัดมาที่ปัจจุบัน คิรัวได้มองหน้ากรเขาได้พูดกับตัวเองว่าเขาจะไม่มีวันหักหลังกรเด็ดขาด ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางหาเลโอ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 ได้พูดถึงคนชนเผ่าคูที่เหลือรอด ทั้งที่เมื่อ 5 ปีก่อน น่าจะถูกพวกจอมโจรเงามายาฆ่าหมดแล้ว เขาและคุราปิก้าจึงออกตามหาคนคนนั้น จนได้พบกับไพโร ไพโรก็คือเพื่อนชนเผ่าคูของคุราปิก้านะครับ คุราปิก้าคิดว่าไพโรตายไปแล้ว ไพโรก็ได้ทักคุราปิก้าเหมือนกัน เหมือนว่าทั้งคู่จะจำกันได้ ไพโรได้เรียกให้คุราปิก้าไปใกล้ๆ ก่อนที่คุราปิก้าจะถูกไพโรดูดเนตรสีเพลิงไป เลโอเลโอที่เห็นแบบนั้นเขาจึงเข้าไปต่อสู้กับไพโร คุราปิก้าก็ร่วมต่อสู้ด้วยเช่นกัน แต่ทั้งคู่ก็ไม่สามารถสู้ได้เลย จากเหตุการณ์ครั้งนี้จึงทำให้คุราปิก้าสูญเสียการมองเห็น เลโอเลโอได้พากรและคิรัวมาเยี่ยมคุราปิก้ากรได้ขอให้คุราปิก้าเล่าเรื่องไพโรให้พวกเขาฟังหน่อย คุราปิก้าก็ได้เล่าว่าไพโรเป็นคนเผ่าคูเหมือนกับเขา ทั้งคู่มีความฝันที่เหมือนกัน เป็นเพื่อนที่หาใครมาแทนไม่ได้เลย เพื่อนร่วมเผ่า 128 คน และผืนป่าที่สวยงาม คือโลกทั้งใบของพวกเขา ก่อนที่พวกเขาจะได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งเป็นหนังสือที่พวกเขาได้รับจากหญิงสาวที่ช่วยไว้ในป่า โดยในหนังสือเล่มนั้นได้เขียนถึงเรื่องราวการออกผจญภัย โดยมีตัวเอกก็คือฮันเตอร์ พวกเขาได้อ่านหนังสือเล่มนั้น และวาดฝันถึงโลกภายนอก แต่การที่พวกเขาจะได้ออกไปโลกภายนอกนั้น จะต้องผ่านการทดสอบก่อน ซึ่งคุราปิก้าก็ได้ผ่านการทดสอบมาทั้งหมดแล้วจนเหลือขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือการฝึกการควบคุมตัวเอง ท่านผู้เฒ่าที่ดูเหมือนน่าจะเป็นหัวหน้าเผ่า เขาได้ให้คุราปิก้า ไปซื้อของจากเมืองข้างๆ ซึ่งคุราปิก้าก็ไม่เคยไปมาก่อน ท่านผู้เฒ่าได้ให้เงื่อนไขว่าถ้าภายใน 24 ชั่วโมง ตาของคุราปิก้าไม่กลายเป็นเนตรสีเพลิง เขาก็จะผ่านการทดสอบ พร้อมกับให้เลือกคู่หู ที่ท่านผู้เฒ่าจัดเตรียมเอาไว้ให้ แต่คุราปิก้าก็เลือกไพโร จึงทำให้ท่านผู้เฒ่าแปลกใจ เพราะที่เขาให้ไปซื้อก็คือของกินของใช้ของคนทั้งหมู่บ้าน แทนที่คุราปิก้าน่าจะเลือกคนที่ตัวใหญ่แรงเยอะไป กลับเลือกไพโร เด็กหนุ่มตัวเล็กแถมยังตาบอดอีก คุราปิก้าให้ผลว่าไม่ว่าผลจะเป็นยังไง เขาก็จะไม่เสียใจ ถ้าไม่ใช่ไพโร เขาก็ไม่เอาใครทั้งนั้น ท่านผู้เฒ่าที่เห็นแบบนั้นเขาก็อนุญาต ก่อนที่เขาจะให้ยามา โดยมันเป็นยาที่เอาไว้หยอดดวงตา ถ้าเกิดว่าภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ดวงตาเปลี่ยนเป็นเนตรสีเพลิง แม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจิตใจจะสงบลงแล้ว ดวงตาก็ยังคงสภาพเนตรสีเพลิงอยู่ ท่านผู้เฒ่าให้พวกเขามารับยา ก่อนที่ไพโรจะอาสาไปรับเอง ไพโรได้รับยาแต่ก็ทำร่วงอยู่ดี ก่อนที่เขาจะคลำหาจนหามันเจอได้สำเร็จ เมื่อพวกเขาได้รับยา พวกเขาออกเดินทาง เมื่อมาถึงเมืองแล้ว พวกเขาก็ได้ซื้อของตามที่ท่านผู้เฒ่าได้สั่งไว้จนหมด ขณะที่คุราปิก้ากำลังขนของ ไพโรก็ได้ถูกจิกโกเข้ามาหาเรื่อง คุราปิก้าก็เลยเข้าไปดูไพโร แต่พวกจิกโกก็ยังไม่เลิกกวนประสาท จิกโกได้บอกให้พวกเขาส่งเงินมา คุราปิก้าทำท่าจะไม่ยอม ก่อนที่ไพโรจะยื่นเงินให้ไป นั่นเป็นเงินทั้งหมดที่ไพโรเก็บสะสมมา แต่มันก็ยังไม่พอใจพวกจิกโกมาเลยทิ้งเงินนั้นจนร่วงกระจาย ตอนนี้คุราปิก้าวีนสุดๆ แต่ไพโรก็ห้ามเอาไว้ ทั้งคู่ได้ก้มขอโทษพวกจิกโก ไพโรและคุราปิก้าได้ช่วยกันเก็บเงิน พวกจิกโกได้พูดคุราปิก้าว่าแกนี่ลำบากน่าดูเลยนะ ต้องคอยดูแลตัวถ่วงความเจริญแบบไพโร คุราปิก้าจึงสติหลุดทันที เขาได้เบิกเนตรสีเพลิง ก่อนจะเข้าไปจัดการจิกโกพวกนั้น พวกจิกโกได้สารภาพออกมาว่ามีคนจ้างเขามา โดยเมื่อวานได้มีตะลุงแปลกๆ ได้มาบอกกับพวกเขาว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้พวกนายโกรธ คุราปิก้าได้รู้ทันทีเลยว่าเป็นท่านผู้เฒ่า ตอนนี้พวกเขาได้สี่เหลี่ยมให้กับท่านผู้เฒ่าเต็มๆ เมื่อคนในเมืองได้เห็นตาของคุราปิก้า พวกเขาก็ได้หวาดกลัว คุราปิก้าและไพโรจึงออกจากเมืองนั้นทันที ขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินทางกลับ คุราปิก้าก็ได้สำนึกว่าพวกเราไม่ควรออกไปที่โลกภายนอกจริงๆ ไพโรก็ได้บอกว่ามันไม่จริง แต่ทำยังไงได้ ตาของคุราปิก้าก็ได้เปลี่ยนเป็นเนตรสีเพลิงไปแล้ว ไพโรได้ยิ้มออกมา ก่อนที่จะยื่นกระจกให้คุราปิก้าดูตาของตัวเอง คุราปิก้าแปลกใจว่าทำไมตาของเขาไม่เป็นเนตรสีเพลิง โดยไพโรได้เฉลยว่าเขาได้แอบสลับขวดยาของท่านผู้เฒ่า ด้วยการช่วยเหลือของไพโร คุราปิก้าได้ผ่านการทดสอบได้สำเร็จ คุราปิก้าได้ออกจากหมู่บ้าน โดยมีเป้าหมายที่จะหาวิธีการรักษาตาของไพโร และ 6 สัปดาห์หลังจากนั้น ก็ได้มีข่าวมาว่าเผ่าคูถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนหมด โดยเป็นฝีมือของจอมโจรเงามายา ชาวเผ่าทั้ง 128 คนไม่มีใครรอดตายเลย ขณะที่คุราปิก้ากำลังเล่าเรื่องอยู่ เขาก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง เขาเห็นพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินอยู่ ดูเหมือนว่าคุราปิก้าจะมองเห็นผ่านดวงตาของตัวเอง เลโรได้ขอรายละเอียดจากคุราปิก้า คุราปิก้าก็ได้บอกรายละเอียดทิวทัศน์ก่อนที่เขาจะเห็นคน ซึ่งไอหมอนี่ก็คือคนร้ายนะครับ แถมไอหมอนี่ยังมีรอยสักรูปแมงมุมเบอร์4อยู่อีก โดยเบอร์4ที่พวกเรารู้จักคือฮิซุกะใช่ไหมครับ ไอหมอเนี่ยก็คือเบอร์4ก่อนหน้าฮิซุกะนั่นแหละเลโรจึงบอกให้เขาตามหาคนร้ายจากทิวทัศน์ที่เขาวาด คิโรใจชมไม่ได้เห็นภาพนั้น
นี่รูปเหรอเนี่ย ไม่สิ วาดห่วยจะดูไม่ออกเลยว่าเป็นอะไรอะ
คิโรและกอนได้ออกมาตามหาทิวทัศน์ตามที่คุราปิก้าบอก ก่อนที่พวกเขาจะแยกกันหาเพื่อความไว โดยกรได้บอกกับคิรัวว่าเวลา3 ทุ่มให้มาเจอกันที่หอนาฬิกาตรงกลางเมืองกรได้เดินถามคนแถวนั้นอยู่ทั้งวันแต่ก็ไม่มีใครรู้จักเลยก่อนที่เขาจะเดินไปเห็นคนเชิดหุ่นเขาจึงหยุดดูมันกรเขาชอบการแสดงนี้มากเมื่อเด็กหนุ่มคนนั้นเล่นเสร็จก็ได้มีเด็กสาวคนนึงวิ่งมาให้ทิปเขาก่อนจะรีบวิ่งออกไปจู่ๆเธอก็วิ่งล้มทำให้ม้าที่เดินสวนทางมาตื่นทำให้ของที่บรรทุกอยู่ข้างหลังร่วงลงมาใส่เธอแต่กรและเด็กเชิดหุ่นก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ทันทำให้เด็กสาวรอดตายมาได้เด็กสาวได้ขอบคุณพวกเขาทั้งสองก่อนจะเดินออกไปทั้งคู่ได้แนะนำตัวเองโดยเด็กเชิดหุ่นก็มีชื่อว่าเรสนะครับกรได้ถามเรสว่ารู้จักสถานที่ที่เหมือนในรูปไหม
รู้จักที่นี่หรือเปล่า
ตัดมาที่คิรัวเขาเดินหาทั้งวันแต่ก็ไม่เจออะไรเลยก่อนที่เขาจะตัดสินใจไปหากรเมื่อคิรัวได้มาถึงตามเวลาที่นัดไว้เขาก็ได้เห็นกรยืนคุยกับเรสเหมือนคิรัวจะแอบหึงนิดๆนะครับ <laughs> เมื่อกรเห็นคิรัวเขาก็ได้เข้ามาทักทายพร้อมกับแนะนำเรสให้คิรัวรู้จักเป็นเพื่อนเชิดหุ่นที่เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้เมื่อคิรัวได้ยินคำว่าเพื่อนเขาจึงฉุกคิดอะไรบางอย่างเมื่อเรสรู้สึกว่าคิรัวไม่ค่อยชอบเขาเขาจึงขอตัวกลับโดยอ้างว่ามันดึกแล้วคิรัวก็ยังไม่หยุดกวนประสาทเรสนะครับจนทั้งคู่ได้มีปากเสียงกันคิรัวเริ่มปี๊ดแตกจนเขาได้ผลักหน้าอกเรสจึงทำให้รู้ว่าเรสที่จริงแล้วเธอเป็นผู้หญิงทั้ง3เลยมานั่งกินข้าวด้วยกันโดยเรสให้ผลว่าผู้หญิงเดินทางคนเดียวมาอันตรายเธอเลยต้องปลอมตัวเธอเล่าต่อไปอีกว่าเธอก็มีพี่ชายเชิดหุ่นเหมือนกันเธออยากเป็นนักเชิดหุ่นที่เก่งเธอเลยต้องออกเดินทางเธอยังสร้างหุ่นเชิดขึ้นมาเองอีกด้วยโดยเธอได้บอกว่าส่วนที่ยากที่สุดของการสร้างหุ่นเชิดก็คือการสร้างดวงตาเพราะว่าหุ่นตัวนั้นจะอยู่หรือตายก็ขึ้นอยู่กับดวงตานี่แหละเมื่อทั้ง3กินข้าวเสร็จพวกเขาเข้านอนดึกของวันนั้นขณะที่คุราปิก้ากำลังนอนอยู่คิสุกะก็ได้บุกเข้ามาโดยคิสุกะบุกเข้ามาครั้งนี้เขาไม่ได้มีประสงค์ร้ายนะครับเขาจะมาบอกว่าใครที่เป็นคนเอาดวงตาของคุราปิก้าไปตัดมาที่พวกกรขณะที่พวกเขากำลังนอนอยู่คิรัวก็ได้จับสัมผัสอะไรบางอย่างได้กรก็รู้สึกได้เช่นกันทั้งคู่เลยแอบดูว่าเนนที่แข็งแกร่งอันนี้เป็นของใครโดยเป็นของอุโบกินสมาชิกจอมโจรเงามายาแต่พวกเขาก็แปลกใจว่าอุโบกินน่าจะถูกคุราปิก้าจัดการไปแล้วทำไมถึงฟื้นกลับมาได้ตอนนี้พวกกรถูกอุโบกินเจอตัวแล้วนะครับอุโบกินได้พูดออกมาว่าพวกแกกำลังตามหาดวงตาของคนใช้โซ่อยู่ใช่ไหมกรกับคิรัวก็ต้องแปลกใจเข้าไปอีกว่าทำไมอุโบกินถึงรู้เรื่องนี้อุโบกินได้บอกให้พวกเขาลงมาแต่พวกเขาก็ไม่ลงไป
เจ้าเซอร์ใครจะลงไปให้โง่เล่า
อุโบที่อันนี้เขาได้โมโหมากเขาจึงรวบรวมพลังที่จะโจมตีใส่กรกับคิรัวเมื่อทั้งคู่เห็นแบบนั้นเขาจึงพาคริสหนีทั้ง3เรามาจากการใช้ท่าไม้ตายของโบกินได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่จะบอกให้คริสหนีไปทั้งคู่จึงเข้าไปต่อสู้กับโบกินแต่ก็ไม่สามารถต่อสู้ได้เลยไม่ว่าจะทำยังไงพวกเขาโจมตีโบกินไม่เข้าขณะที่โบกินกำลังจะปิดฉากการต่อสู้โนบุนากะก็ได้โผล่มาช่วยเอาไว้เขาได้พูดกับพวกกรว่าเกแค่หุ่นเชิดมัวทำอะไรกันอยู่ทั้งคู่เลยตกใจเมื่อรู้ว่าโบกินที่เขาสู้ด้วยอยู่นั้นคือหุ่นเชิดแต่ดูเหมือนว่าอุโบกินก็จำตัวโนบุกะได้เหมือนกันเขายังมีความทรงจำเกี่ยวกับเพื่อนก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าปะทะกันเปิดการต่อสู้มาโนบุกะก็ใช้เอ็นเลยแต่อุโบกินก็ไม่สนจึงเข้าไปโจมตีอุโบกินได้ใช้ท่าบิ๊กแบงซึ่งเป็นท่าไม้ตายของเขาโนบุกะก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าอุโบกินใช้ท่านี้มันจะมีช่องว่างในการโจมตีอยู่ก่อนที่เขาจะใช้ช่องว่างนั้นเข้าไปสังหารและปลดปล่อยอุโบกินได้สำเร็จโนบุกะได้พูดออกมาว่า ใช้อดีตกลุ่มโจรแบบนี้ท่าทางแกจะหยามกันไม่น้อยเลยนี่หว่า เป็นแกใช่ไหมล่ะโอโบคาเงะก่อนที่โอโบคาเงะจะปรากฏตัวออกมาโอโบคาเงะหรือเทพนักเชิดหุ่นเป็นผู้ใช้เนนสายพิเศษเขาสามารถสับเปลี่ยนหัวใจของมนุษย์ได้และสิ่งที่เขาหลงใหลมากที่สุดนั่นก็คือการสร้างหุ่นเชิดหุ่นเชิดก็คือทาสรับใช้ที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของโอโบคาเงะอย่างเคร่งครัดขณะที่โดนโอโบคาเงะเชิดอยู่นั้นจะมีความทรงจำก่อนตายหลงเหลืออยู่ด้วยนอกจากนี้หุ่นเชิดจะมีความคิดเป็นของตัวเองและฟังคำสั่งของโอโบคาเงะคนเดียวเท่านั้นโนบุนากะที่ตอนนี้กำลังโกรธจัดเขาเตรียมจะเข้าต่อสู้กับโอโบคาเงะแต่โอโบคาเงะก็ได้คืนชีพพวกเงาสมิงและปากูอดีตสมาชิกจอมโจรเงามายาก่อนที่เขาจะหายไปปล่อยให้โนบุนากะต่อสู้กับพวกนี้แทนปากูและเงาสมิงได้พุ่งเข้ามาเพื่อที่จัดการโนบุนากะแต่มาจิสมาชิกจอมโจรเงามายาหญิงอีกคนก็ได้ใช้ด้ายเนนจับตัวพวกเขาไว้โนบุนากะจึงใช้โอกาสนั้นเข้าไปฟันทิ้งให้หมดเมื่อจัดการเสร็จหมดแล้วโนบุนากะกับมาจิก็ได้ขอตัวกลับเช้าของวันต่อมากอนและคิรัวได้พาเรสมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเรสได้พูดออกมาว่าโดยแต่ก่อนเขาอยู่แบบไร้ชีวิตแต่พอได้อยู่กับกอนและคิรัวแล้วรู้สึกจะมีอะไรสักอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้นเมื่อคิรัวได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้ให้กอนไปคุยด้วยกันสองคนแต่เดสก็ได้ให้หุ่นเชิดของเธอไปแอบฟังคิรัวได้พูดกับกอนว่าฉันเชื่อใจเดสไม่ได้จริงๆนั่นแหละแต่กอนก็พูดว่าลึกๆแล้วดูเหมือนว่าในใจของเดสจะมีอะไรบางอย่างอยู่เพราะงั้นเขาขอดูไปเรื่อยๆก่อนคิรัวกลัวว่าเขาจะถูกหักหลังเพราะว่าเขานึกถึงคำพูดของอิลูมิอยู่ตลอดเวลาก่อนที่เดสจะเข้ามาพูดกับคิรัวเดสได้ขอร้องให้เธอได้ช่วยพวกเขาถ้าเธอพาเขาไปถึงที่แล้วเธอจะรีบกลับโดยทันทีกอนและคิรัวที่ตอนนี้ไม่มีเบาะแสอื่นแล้วก่อนที่ทั้งคู่จะตกลงให้เดสพาไปกอนได้ถามหาหุ่นเชิดของเดสว่ามันหายไปไหนแล้วแต่เธอก็ตอบกลับมาว่ากลัวมันพังเลยฝากไว้กับเจ้าของร้านเมื่อทั้งคู่ออกไปสักพักจู่ๆหุ่นเชิดของเดสก็ได้กลายร่างเป็นโอโบคาเงะเดสได้พากรและคิรัวมาส่งที่ที่หนึ่งก่อนที่คิรัวและกรจะขอเดินไปกันเองคิรัวและกรได้เข้ามาที่บ้านหลังหนึ่งที่เต็มไปด้วยหุ่นเชิดคิรัวและกรได้ขึ้นไปชั้นบนของบ้านเขาได้เห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่กรได้เอ่ยถามออกไปว่านั่นใครอ่ะก่อนที่ชายคนนั้นจะลุกขึ้นมาคิรัวตกใจมากเมื่อเห็นบุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขานั่นก็คือพี่ชายของคิรัวโอโมคาเงะได้สร้างหุ่นเชิดพี่ชายของคิรัวขึ้นมาโดยเขาได้มอบคำสั่งว่าให้มานำดวงตาคิรัวไปแต่กรไม่ยอมอิลูมิเลยเข้ามาจัดการเขาอิลูมิได้พูดกับคิรัวว่าอย่าสู้กับศัตรูที่ไม่มีทางชนะคิรัวที่ตอนนี้เขากำลังถูกอิลูมิปั่นหัวอยู่เขาทนไม่ได้เขาจึงหนีไปอิลูมิก็พูดตามหลังอีกว่าก็ดีแล้วล่ะการหนีและทิ้งเพื่อนคนสำคัญไว้แบบนี้เป็นพฤติกรรมสุดจะต่ำช้าแต่มันถูกต้องแล้วเป็นอย่างที่ฉันพูดไว้เลยจริงๆเห็นไหมล่ะคนอย่างนายไม่มีคุณค่าพอจะมีเพื่อนหรอกคิรัวได้ฉุกคิดกับคำพูดของอิลูมิก่อนที่เขาจะวิ่งหนีไปโดยทิ้งกรไว้กรที่เห็นแบบนั้นเขาเลยพุ่งเข้าไปเพื่อจะจัดการกับอิลูมิ คิรัวที่เห็นแบบนั้นก็เลยจะเข้าไปดูอาการของกรแต่อิรุมิก็เข้ามาขวางเอาไว้ตลกดีนะคิรัวทั้งที่นายเป็นคนหักหลังเพื่อนแท้ๆงั้น ฆ่าฉันซะสิ ถ้านายไม่ฆ่า ฉันจะฆ่ากรเองนะ คิรัวดูเหมือนว่าตอนนี้จะตั้งสติได้แล้วนะครับ จากที่โดนปั่นหัวมานาน แต่ก็ไม่วายจะโดนอิลูมิปั่นหัวอีกทีนึง คิรัวตอนนี้ที่ไม่สามารถขยับตัวได้เลย อิลูมิจึงเดินเข้ามาเพื่อที่จะชิงดวงตาของเขา แต่กรก็เข้าขวางไว้ เขาจึงโดนชิงดวงตาไปแทน กรที่นอนหมดสติอยู่ คริสก็ได้เข้ามาดูอาการ คิรัวพยายามจะนำตาของกรคืนมา แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ คิรัวได้โทษตัวเอง ว่าที่กรต้องเป็นแบบนี้เป็นความผิดของเขา เขาจึงวิ่งหนีออกจากตรงนั้น จนดึกคิรัวได้เดินไปที่รางรถไฟ เขาได้หยิบใบอนุญาต hunter ของกรขึ้นมา จะว่าไปแล้วตอนเราเจอหมอนั่นครั้งแรก ก็คือตอนที่ไปสอบ hunter ที่เข้าไปคุยตอนแรกก็เพราะอายุพอกัน แถมยังมีฝีมือพอกันอีก ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่เรารู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่หาใครมาแทนไม่ได้ แต่ว่าเรากลับทรยศหักหลังเจ้าหมอนั่น เมื่อคิโรพูดเสร็จก็ได้มีรถไฟมุ่งหน้ามา เขากะให้รถไฟชนเขาให้ตายไปตรงนั้น แต่กรก็ได้เข้ามาช่วยได้ไว้ทัน โดยตามคิโรมาจากกลิ่นที่จางๆ คิโรได้ถามกรว่าทำไมต้องทำเพื่อคนอย่างเขาขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่ฉันทิ้งนายไว้และหนีมาคนเดียว กรได้บอกว่าไม่ได้ทิ้งซะหน่อย แต่เราสู้ด้วยกันตั้งหากล่ะ กรได้บอกกับคิรัวว่าสำหรับฉันนะ ถึงคิรัวจะหักหลังก็ไม่เป็นไรหรอก ถึงยังไงก็ฉันก็เชื่อใจคิรัวเหมือนเดิม คิรัวซึ้งจนน้ำตาไหลออกมา แต่เขาเก็บทรงไว้ คิรัวได้ถามหาเรส กรได้บอกว่าเขาวิ่งตามคิรัวมาแบบไม่คิดชีวิต ป่านนี้คงกลับไปที่รังของโบคาเงะแล้วมั้ง คิรัวจึงแปลกใจที่กรพูดแบบนั้น กรได้พูดอีกว่าตั้งแต่ได้เจอกับเรสก็รู้สึกเอะใจได้ถึงบางอย่าง เขาคิดว่าตาของเรสไม่น่าใช่ดวงตาของเจ้าตัว น่าจะเป็นดวงตาของโบคาเงะ เพราะถ้าไม่ใช่คงสร้างหุ่นเชิดอิลูมิที่อยู่ในใจของคิรัวมาไม่ได้ กรได้พูดออกไปอีกว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าโอโบคาเงะอยู่ที่ไหน โดยกรได้ทิ้งแผ่นเน้นไว้ที่ดวงตา คิรัวยังต่อว่ากรที่ทำอะไรบ้าบอแบบนี้ ก่อนที่คุราปิก้ากับเรโอก็ได้ตามมา โดยพวกเขาตามมาจาก GPS ในมือถือของกร ทั้ง 4 เลยมุ่งหน้าไปที่รังของโอโบคาเงะ โอโบคาเงะได้บอกกับเรสว่าตาของกรคงไม่เหมาะกับเธอ โดยโอโบคาเงะกับเรสเป็นพี่น้องกันนะครับ เรสได้ขอร้องให้โอโบคาเงะเลิกทำแบบนี้ แต่โอโบคาเงะก็ได้บอกว่าที่พี่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อเธอนะ ที่พี่ได้มาเป็นเทพนักเชิดหุ่นก็เพราะเธอ โดยในอดีตการจะมอบชีวิตให้แก่หุ่นเชิดจำเป็นต้องใช้ดวงตาของมนุษย์ โอโบคาเงะเขาได้สร้างหุ่นเชิดขึ้นมา เขาได้ใช้ดวงตาของเรสใส่เข้าไปในหุ่นเชิดตัวนั้น แต่เพราะตอนนั้นมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทำให้เรสเสียดวงตาของเธอไป โอโบคาเงะจึงชูชีวิตเรสขึ้นมา โดยอยู่ในร่างของหุ่นเชิด เขาได้ตามหาดวงตาที่เข้ากันได้กับน้องสาวตัวเอง แต่เขาก็ยังหาไม่พบ เขาจึงให้ดวงตาของตัวเองให้น้องสาวใช้ไปก่อน เรสได้ขอร้องพี่ชายให้คืนดวงตาของกรไป แต่พี่ชายของเขาก็ไม่ยอม ก่อนจะขอดวงตาของเขาคืน ตอนนี้พวกกรก็ได้มาถึงรังของโอโบคาเงะเรียบร้อยแล้ว พวกเขาได้พบกับโอโบคาเงะ โอโบคาเงะได้โชว์สุดยอดหุ่นเชิดให้พวกเขาดู นั่นก็คือร่างกายที่ปราณีตของไพโร กับดวงตาร้อนแรงของโรปิก้า และก็ความคลุ้มคลั่งของอิลูมิกับดวงตามุ่งมั่นของกร ก่อนที่โอโบคาเงะจะสั่งให้หุ่นเชิดเข้ามาจัดการพวกกร โดยไพโรต่อสู้กับคุราปิก้าและโรริโอ ส่วนอิลูมิจะต่อสู้กับกอนและคิรัว ทั้งคู่ได้แยกกันต่อสู้ ตอนแรกพวกเขาไม่สามารถต่อสู้ผู้หุ่นเชิดได้เลย ก่อนที่จะใช้ความร่วมมือของเพื่อน จัดการหุ่นเชิดทั้งสองลงได้ กอนและคุราปิก้าก็ได้ดวงตาคืน ส่วนคิรัวก็ได้กำจัดความกลัวที่อยู่ในใจได้สำเร็จ เมื่อโอโบคังเงะเห็นแบบนั้น เขาเลยเรียกหุ่นเชิดจอมโจรเงามายามา พวกกอนไม่สามารถต่อสู้ได้เลย ขณะที่พวกเขากำลังจะจนมุม ฮิสุกะก็ได้โผล่มาช่วยพวกเขา ฮิสุกะได้บอกว่าแทนที่จะเล่นงานไปทีละตัว ผนึกเนนของโอโบคังเงะไปเลยน่าจะง่ายกว่า คุราปิก้าจึงใช้ Emperor ใช้ แต่ไอโอโบคังเงะก็ได้ดึงความสามารถของจอมโจรเงามายามาใช้ โอโบคังเงะได้ใช้ความสามารถของพวกแฟรงคินรัวกระสุนใส่พวกคุราปิก้า แต่พวกเขาก็หลบได้ ส่วนฮิสุกะได้เข้าไปต่อสู้กับพวกจอมโจรเงามายา แต่ฮิสุกะก็จัดการได้อย่างง่ายดาย โอโบคังเงะที่เห็นแบบนั้นก็จึงเลิกสนใจพวกคุราปิก้าและหันไปเล่นงานฮิสุกะแทน จึงทำให้กอนและคิรัวมีช่องว่างในการโจมตี แต่พวกเขาก็ไม่ได้โจมตี พวกเขาแค่สร้างโล่กันกระสุนให้คุราปิก้า ก่อนที่คุราปิก้าจะใช้เชนเจลจับตัวโอโบคังเงะได้สำเร็จ เมื่อใครก็ตามที่ถูกเชนเจลของคุราปิก้าจะอยู่ในสภาพของเซสึคุราปิก้าได้ใช้คำสั่งกับโอโบคังเงะโดยเขาให้คำสั่งว่านับต่อจากนี้ไปห้ามให้โอโบคังเงะใช้เนนอีก โอโบคังเงะที่เห็นแบบนั้นเขาจึงตอบว่าไม่ ถ้าเขาใช้เนนไม่ได้ เขาสร้างหุ่นเชิดไม่ได้ ถ้าเขาสร้างหุ่นเชิดไม่ได้ ก็ไม่ต่างอะไรจากตาย ขณะที่คุราปิก้ากำลังจะลงมือสังหารโอโบคังเงะคิรัวก็ได้เข้ามาขวางไว้ โดยคิรัวได้บอกว่าถ้าเรื่องฆ่าคนให้เขาจัดการเถอะ แต่คุราปิก้าก็ไม่ยอม ขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกัน เดรสได้ใช้มีดเข้ามาแทงพี่ชายของตัวเอง เธอได้ขอให้พี่ชายของเธอหยุดได้แล้ว แต่โอโบคังเงะมันก็ยังดื้ออยู่นะครับ เขาได้เรียกหุ่นเชิดจอมโจรเงามายาที่เหลืออยู่ เตรียมจะเข้าจัดการกับพวกกรก่อนที่พวกจอมโจรเงามายาตัวจริงจะโผล่มา เมื่อจอมโจรเงามายากับคุราปิก้าได้เจอหน้ากัน พวกเขาก็จะไฟกันอย่างเดียวเลยนะครับ
ถ้าข้องใจจะลองกันสักตั้งตอนนี้เลยก็ยังได้
แต่พวกจอมโจรเงามายาก็ต้องยอมไปก่อน ถ้าฆ่าคุราปิก้าตอนนี้ริมที่รัดหัวใจของหัวหน้าอยู่ก็จะยิ่งรัดแน่นเข้าไปอีก พวกจอมโจรเงามายาตัวจริง ได้เก็บงานที่เหลือ ก่อนที่พวกเขาจะเดินจากไป เดรสเธอได้จุดไฟเผาตัวเองกับพี่ ก่อนที่เธอจะจากไป เธอได้ขอบคุณกรและคิรัว เพราะพวกเขาสองคน เธอได้เหมือนมีชีวิตจริงๆสักที และผมก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าใครชอบการสปอยแบบนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากให้ผมปรับปรุงเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับเต็มที่สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย